โอ้กูว่ากูโง่เชื่อเน็ตกูก็กากอยู่ตั้งนานโอ้กูใช้เน็ตตัวเองไอ้เชี่ยเน็ตบ้านก็มีพ่อมึงอะ
โอ้ย
สัตว์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาพูดใหม่ดิ สัตว์
ใครสร้างแล้วบอกแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเนี่ยเออมันโคตรได้อารมณ์แบบมันแบบสัตว์แบบออกมาจากใจอ่ะ
มึงเป็นรออ่อนตัวเองไอ้เหี้ย
มันออกมาจากใจจริงเลยอ่ะเออพี่เอาเข้าใจป่ะไอ้สัตว์เอ้ยบ้า
เฮ้ย
เริ่มมีเข้ามาแบบไม่มีปัญหาว่ะกูไม่อยากจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยไม่หรอกไอ้เหี้ยพวกมึงก็เคยเป็นแค่รอบนี้กูดวงซวยมาเป็น
เออไม่เคย
เคยเหี้ยใครสักคนเนี่ยจำไม่ได้
ไกลไม่เหลือ
หลังจากข้ามสะพานไปอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าไงเขาวงกตปะ
ใช่ใช่ใช่ตรงประตูฝั่งข้างหน้าจะมีเขาวงกต
แต่ตอนข้ามสะพานมันจะมีอะไรนิดๆหน่อย
เป็น cutscene เป็น cutscene
ใช่เฮ้ย
เปลี่ยนป่ะนักเปลี่ยนป่ะ
เปลี่ยน
ๆเปลี่ยน
เอาเลย
เยอะเยอะ
กูยังไม่ประมวลผลเลยเหี้ยมีอะไรนิดๆหน่อย
เยอะ
นี่หน่อยไง
เฮ้ยไม่มีแผนที่แล้วเหรอ
เอาชิบหาย
เอาเหี้ย
เฮียเฮียเฮียมันมาแล้วมันเอาแล้วมันรอตีด่ากูไอ้เหี้ยมันจะตีด่ากู
คุณจะรู้หรือไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันไอ้จุ๊
ไอ้ก้า
คุณจะรู้หรือไม่
ไอ้ก้าวล่อผีมา
เขาจะเล่น
ๆเว้ยไปดูที่ลาโก้ไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้
เฮ้ยเหมือนกูจะเจอทางออก
คุณจะรู้หรือไม่มันจะกินอะไรชุน
คุณจะรู้หรือไม่เฮ้ยผีบ้าอยู่กับกูพวกมึง ผีบ้าอยู่กับกู
เฮ้ยกูได้ทางออกแล้วกูเจอทางออกแล้ว
ผีบ้าอยู่กับกูเร็วๆรีบไปรีบไป
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดประตูแล้ว
เอ๊
โอ้ ไอ้เหี้ยคุณจะรู้หรือไม่เขาต้องจะเล่น
ไอ้เหี้ยกูกับเพื่อนกูแขวแตวแตกไอ้เหี้ย
วิ่งไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาเลยกู
ระดับกูแล้วกูต้องใส่เดียวให้หมด
Yeah
ไปผีเหี้ย
Come on โอเค
เจ้าผู้ชาย
เป็นไงไอ้สัส
เมื่อกี้มันทำอะไรวะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยก้าโดนผีหัว
ไอ้นี่
เมื่อกี้ไม่เตะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่เตะไอ้กาตอบิดเลย
ไอ้เหี้ย มันเอากีตาร์ฟาดหัว
ตัวที่นี่น่ากลัวว่ะเอ้ย
มันจะมีคนตัง
เดี๋ยวผีมาไต่กำแพงที่ต้นตีนหมามากไอ้เหี้ย
ใส่กำแพงเหรอ
เรียบร้อยฮะ
โย
สไปเดอร์แมน
โย อะไร
ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลยเมื่อกี้ มันวิ่งผ่านไปเว้ยกล้าไอ้ไก
รอดูดีชิบหายอยู่
โอเคไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ย cutscene ยังพัฒนาคิดดู
เราต้องไปฝั่งนู้นเราต้องไปฝั่งนู้น
เหี้ย เดี๋ยวมันวิ่งมาบ้าง
มันวิ่งเร็วกว่ากูมันวิ่งเร็วกว่าเรา
หาตาไคร่หาตาไคร่หาตาไคร่
จะเจอไอ้มึงไหมเล่าไอ้เหี้ยมันวิ่งมาเร็ว
จุกก็เจอไอ้เหี้ย
กูเจอแล้ว
กูพยายามอยู่ไหมล่ะ นั่นไงมันใช้ได้ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่แอบตาไคร่
เหี้ย มันจะรอดวะไก บ้ามึงอะ
อ้าวใช้ไม่ได้เหรอ
ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบมีแผนอ่ะมันจะไม่สนุกเว้ยเพราะงั้นแล้วเราต้องเดินตามอาร์มสตรองแล้วมันถึงจะสนุก
นี่ไงเหี้ย
โอเค
แล้วกล้าฝั่งเดิมมันเปลี่ยนไปที่กล้ามาเลย
คือ
เอาเสา สนุก
ตามใครวะ
แล้วประเด็นมันตามมึง
ตามกู หิวหิว shit shit holy holy fucking shit
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นี่
holy shit
โยนะ
holy shit
กูรอด
อายโยนะลาอลีกันตะ
อันนี้กระตะแม่มึงไงสัส